สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ ช่องของความรู้คู่ความเชื่อและความชอบนะคะ วันนี้เป็นความเชื่ออีกแล้วนะคะ เรื่องดวงค่ะ วันนี้จะกลับมาทำคลิปดูดวงความรักนะคะ ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครึ่งเดือนแรกนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหกพฤษภา เออ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ อันนี้แบ่งตามแบบไทยนะคะ ต้องแอบดูเดี๋ยวพูดผิด <laughs> นะคะ ใครที่รู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีพฤษภก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ก็ใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยเข้ามาดูร่วมด้วย ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแบบไทยนะคะ ลองดูสองคลิปก็ได้นะคะ ถ้าคุณลัคนาพฤษภแต่ราศีกัน หรือลัคราศีพฤษภนะคะ แต่ลัคนาพิจิก ตรงนี้ก็ไปดูเทียบกันนะคะว่าอย่างไหนจะแม่นกว่ากันนะคะ หรือดูแล้วสองคลิปได้รายละเอียดที่มากกว่ากันตรงนี้ก็ได้นะคะสำหรับเรื่องราวความรักเปิดไพ่ทำนายรักตรงนี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะจำกัดวงแคบนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ใช่เรื่องราวที่เป็นตัวแทนความรักของชาวราศีพฤษภทั้งหมดได้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดูอย่างมีวิจารณญาณนะคะ ถ้าคิดว่าไม่ใช่เรื่องราวของท่านนะคะ ก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าพลังงานความรักตรงนี้จะเป็นอะไรอย่างไรบ้างในเดือนแห่งความรักนะคะ ขอพลังงานไพ่หนึ่งใบก่อนนะคะ หนึ่งไม้เท้าค่ะ การเริ่มต้น อ่า หรือความสัมพันธ์ที่มันมีความมั่นคง ความชัดเจนขึ้นมาในเรื่องของความรักนะคะ พลังงานออกมาดีนะ อาจารย์รู้สึก <laughs> นะคะ หรือเป็นไพ่ของคนที่กำลังพัฒนาความสัมพันธ์กันอยู่ เอามาลุ้นกันดีกว่านะคะ จะโสด จะสถานะไม่ชัดเจน หรือจะเป็นคนมีคู่นะคะ ให้ไพ่เป็นผู้เสี่ยงทายนะ ขึ้นมาใบแรกเป็นหกเหรียญ ไพ่ชุดใหม่นะคะ สวยอะนะคะ สวยแต่มันอาจจะสีมืดๆไปนิดนึงนะคะ เป็นเก้าถ้วยค่ะ เป็น Tower ตึกพังมาเลย ตึกถล่มมาเลย สองดาบค่ะ The Chariot นะคะ คุณเชื่อไหมว่าอาจารย์สั่งไพ่สองชุดเนี้ยนะคะ ชุดเนี้ยซ้ำสองชุด <laughs> คนละร้านนะคะ สั่งในเน็ตนะ กงๆมากนะคะ เด็กถือเหรียญ แต่ว่าสั่งมานะคะ มีร้านหนึ่งที่สีสด อีกร้านหนึ่งสีซีดๆนะคะ อาจารย์ก็เลยเอาสีซีดเก็บไว้นะ ใช้สีสดๆ สีผิดกันจริงๆนะคะ ตรงนี้ สามไม้เท้าค่ะ เป็นราชินีเหรียญ เอ่อ เป็นเด็กถือถ้วยนะคะ เก้าเหรียญค่ะ ห้าไม้เท้าค่ะ จบด้วย The Sun ว้าว จบด้วย The Sun ค่ะ ไม่น่าเชื่อเลย เซอร์ไพรส์มาก เปิดมาเจอใบสุดท้ายเป็น The Sun นะคะ <laughs> อ่า ชาวพฤษภนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ากองที่สองจะเป็นยังไงนะคะ เรื่องราวออกมานะ แต่มี The Sun จบด้วย The Sun นะคะ อาจารย์รู้สึกว่ามันน่าจะไม่โหดร้ายแล้วนะ <laughs> ถึงแม้ว่าจะเจอ The Tower เจอสองดาบสารพัดดาบเข้าไปนะคะ ตรงนี้อ่ะ เป็นสามไม้เท้าเหมือนมีเหมือนกันเลยนะคะ สามไม้เท้า อ๋อ อันนี้สามเหรียญขอโทษ สามเหรียญ สามเหรียญกับสามไม้เท้านะคะ สี่ถ้วยค่ะ Tower อาจารย์เซอร์ไพรส์มากเลยนะคะ มี Tower พร้อมกันในตำแหน่งเดียวกันด้วยนะคะ สองไม้เท้านะคะ ฝั่งนู้นเป็นสองดาบ ฝั่งนี้เป็นสองไม้เท้า สี่ดาบค่ะ หนึ่งถ้วยนะคะ Temperance นะคะ แปดเหรียญนะคะ Lovers โอ้ย ความรักมาแล้วค่ะ รักแล้วรักอีกนะคะ หนึ่งไม้เท้าก็มา เห็นไหม เหมือนพลังของคนที่กลับมารักกันอีกครั้งเลยนะคะ ราชาเหรียญค่ะ แปดไม้เท้า โอเคเลยนะคะ ขอดูพลังงานความรักก่อนนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์ค่อนข้างถูกโฉลกกับไพ่ชุดนี้นะคะ พอจับออกมาสามใบแล้วมันเป็นเรื่องราวที่มันแบบมันเชื่อมโยงกันจริงๆนะคะ เปลี่ยนชุดไม่ได้เลยนะ อ่ะ ขอดูก่อนนะคะ สามใบ Help from above ว้าว เป็นความรักที่จะมีปาฏิหาริย์อะไรในเรื่องความรักของคุณด้วยนะคะ แม้แต่ฟ้าก็เป็นใจนะ Dream นะคะ มีความฝันร่วมกัน Sexual Art เอ้ย ไม่ใช่นะคะ Self Love นะคะ Self Love อ่า เดี๋ยวมาดูนะคะ เหมือนอาจารย์เหมือนเดาเรื่องได้ละนะคะ เหมือนโอเคแล้วนะคะ สำหรับไพ่ที่ขึ้นมาของชาวฝั่งกองที่หนึ่งนะคะ อาจารย์ขออนุญาตนะคะ ว่าเป็นกองที่หนึ่งกับกองที่สอง ทีนี้ ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ย บางท่านนะก็อาจจะอยู่กองที่หนึ่ง คนรักของคุณอยู่กองที่สอง แต่บางท่านลัคนาราศีพฤษภเหมือนกัน อยู่กองที่สอง แต่คนรักอยู่กองที่หนึ่งนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องราวของท่านก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ อ่ะ นะ เดี๋ยวถ้าอาจารย์ทายไปไปเรียกอันนี้พฤษภก็จะมีคนบอกว่าอาจารย์ทายผิด <laughs> ทั้งๆที่อาจารย์พยายามบอกว่าไพ่สลับตัวตนกันได้เป็น vice versa นะคะ แต่ก็ยังอาจารย์ทายผิดอยู่นั่นแหละอ่ะ ผิดก็ผิดเพราะนั้นไม่ไม่พูดแล้วนะคะ ฝั่งกองไหนเป็นคุณอะไรแบบนี้นะคะ ไปหาตัวตนของคุณว่าตรงกับฝั่งไหนนะ ขึ้นมานะคะ เป็นหกเหรียญนะคะ มีหกเหรียญแล้วก็มีเก้าถ้วยนะคะ เหมือนกับว่า คุณทั้งสองคนเนี่ยได้พบกันรักกันนะคะ ได้มีโอกาสหรือว่าช่วยกันในเรื่องของการเงินนะคะ หรือมีการแบบ เอ่อ มีแอบแนวสายเปย์ <laughs> สายเปย์นะคะ แบบซื้อของให้กันจีบกันอะไรตรงนี้นะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนนะคะ อืม อาจารย์ขอดูนิดนึงนะคะ ในฝั่งนี้เป็นเก้าถ้วย ในฝั่งนี้เป็นสี่ถ้วยนะคะ อืม เหมือนกับว่า อาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการเงินหรือเปล่านะคะ ที่มันเข้ามาตรงนี้นะคะ เหมือนต่างฝ่ายอาจจะต้องแบบ รับภาระนะคะ ฝั่งนี้อาจจะต้องรับภาระในเรื่องของการดูแลครอบครัวนะคะ หกเหรียญต้องให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินกับใครนะคะ กับครอบครัว กับ เอ่อ พ่อแม่นะคะ ที่ ที่เหมือนกับว่าต้องหาเงินตรงนี้นะคะ แล้วกับการที่คุณสองคนได้มาคบกันเนี่ยนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เริ่มเป็นสามเหรียญนะ ฝั่งนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่า ก็กำลังขยันหาเงินกันอยู่นะคะ แต่อาจจะคุยกันไม่เข้าใจในเรื่องของธุรกิจ เรื่องที่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะต้องเอาเงินไปช่วยเหลือครอบครัว นะคะ อาจจะไม่เข้าใจกันตรงนี้ หรือว่ามันเหมือนเคลียร์ปัญหากันไม่ได้ นะคะ เพราะนั้นคนสองคนนี้นะคะ ก็เลยแบบ ไม่สามารถจัดการกับปัญหาได้นะคะ ปัญหามันยืดเยื้อยาวนานมานานนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะมี ทะเลาะกันรุนแรง คือขึ้นมาตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ Tower Tower ขึ้นมาในตำแหน่งที่สาม นะคะ ทะเลาะกันรุนแรง แล้วก็เลยแตกหักกันนะคะ แตกหักกันนะคะ แต่ว่าจริงๆสองคนเนี่ยรักกันไหมรักนะคะ สองจิตสองใจ นะคะ เป็นฝั่งกองแรกนะคะ เป็นสองดาบขึ้นมาจะทำยังไงดีจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ฝั่งนี้ก็ขึ้นมาเป็นสองไม้เท้านะคะ ก็ต้องเลือกต้องตัดสินใจเลือกกับสถานการณ์ที่มันเป็นประโยชน์กับตนเองนะคะ กับทางเลือกที่เป็นประโยชน์กับตนเอง ฝั่งนี้ก็เลยขอเลือกที่จะพักนะคะ ขอแยกกันอยู่ก่อนสี่ดาบ นะคะ ดูซิว่าแล้วสถานการณ์มันจะดีขึ้นไหม ขอแยกกันอยู่ก่อน นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็โอเค แยกกันอยู่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวกองที่หนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภก็ได้นะคะ ก็เดินหน้าต่อสู้กับชีวิตกับธุรกิจกับหน้าที่การงานของคุณต่อไป Chariot เห็นไหมคะ เดินหน้าฝ่าฟันปัญหาฝ่าฟันอุปสรรค เพื่อที่จะหาเงินนะคะ มาสร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ เด็กถือเหรียญตรงนี้นะคะ แล้วก็ยัง ถามว่าห่างกันยังคิดถึงไหมนะคะ ห่างกันก็ยังคิดถึงกันอยู่นะคะ มีไพ่ของสามไม้เท้าเข้ามานะคะ แต่อยากที่จะ พัฒนาตัวตนนะคะของเขาเนี่ยให้มีความมั่นคงในเรื่องของฐานะก่อนนะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่าฝั่งของชาวกองที่หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ต้องมีภาระ ต้องเอ่อหาเงินมาให้กับครอบครัวกับอะไรตรงนี้นะคะ อาจจะต้องส่งเสียน้องหรืออะไรบางอย่าง ก็คือมีเรื่องต้องใช้เงินมีอะไรเยอะนะคะ ถ้าจะมาเป็นคู่กันแล้วเขาเนี่ยไม่สามารถช่วยเหลือครอบครัว ส่งเงินช่วยเหลือครอบครัวได้นะคะ จะต้องเอาเงินมาสร้างครอบครัวใหม่กันหมด เขาก็ไม่สามารถทำได้เนาะ มันก็ดูจะเห็นแก่ตัวเกินไปนะคะ เพราะนั้น เขาก็เลยพยายามสร้างตัวสร้างฐานะนะคะ เพื่อจัดการกับปัญหาการเงินตรงนี้ให้มันจบสิ้นไปให้ได้นะคะ เพราะเขารู้ดีว่าจะได้มาเคลียร์กับชาวกองที่สองให้ได้นะคะ แต่ชาวกองที่สองนะคะ พอจากเข้ามาแล้วเป็นยังไงคะ จากเข้ามาแล้วคิดถึงคิดถึง นะคะ คิดถึงมากนะคะ คิดถึงมากเป็นหนึ่งถ้วยนะคะ แอบรักแอบ ไม่ใช่แอบรัก แอบตามแอบส่อง แอบดูเขานะคะ ตรงนี้ดูถึงการเปลี่ยนแปลงของคนรักของเธอนะคะ Temperance นะคะ แล้วก็รู้สึกชื่นชมนะคะ ที่คนรักของเธอเนี่ยได้ทำตามแบบที่เขาได้เคยพูดไว้นะคะ ว่าเขาจะสร้างเนื้อสร้างตัว ให้เป็นคนที่มีความมั่นคงในฐานะการเงิน หรือมีความประสบความสำเร็จในด้านหน้าที่การงานให้ได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ มีความเป็นแปดเหรียญนะคะ คือในขณะเดียวกันนะคะ น่าจะเป็นของฝั่งนี้นะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ ชาวฝั่งกองที่สอง เดี๋ยวอาจารย์จะให้คุณเป็นใครดีนะ อืม มีมาใบเดียวเลยนะคะ ใบเดียวที่เป็นตัวตนตรงนี้นะคะ ก็คือเป็น ราชาเหรียญ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าฝั่งของชาวกองที่สองเนี่ยอาจจะมีฐานะร่ำรวยกว่าอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่เข้าใจนะว่าปัญหาของคนที่ เอ่อ อาจจะครอบครัวไม่ได้ร่ำรวยมากนะคะ มันมีภาระ มันมีญาติพี่น้อง มันต้องแบบช่วยเหลือกันนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะเหมือนฉันอยู่แบบตัวใครตัวมัน ฉันก็มีญาติพี่น้องเหมือนกัน ฉันไม่เห็นต้องช่วยใครเลย อะไรแบบนี้ คุณก็ต้องช่วยตัวเองสิ อะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นปัญหาที่ทำให้สองคนนี้อาจจะต้องทะเลาะกันแยกทางกันนะคะ หรืออาจจะคือแยกกันอยู่อะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ในที่สุดเมื่อเขาเฝ้าดูนะคะ ราชาเหรียญคนนี้ เฝ้าดู เฝ้าดูชาริออตคนนี้นะคะ อัศวินคนนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเก่งนะคะ สวยถึกและบึกบึนมากๆ ลุยงานสารพัดเพื่อทำมาหากิน เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนะคะ เพื่อให้ชีวิตตัวเองประสบความสำเร็จกันได้นะคะ ฝั่งนี้นะคะ รักแล้วก็รักอีกนะคะ ก็รู้สึกชื่นชมว่าในที่สุดนะคะ ชาริออตก็สามารถทำให้ตนเองเป็น ราชินีเหรียญได้ มีความเหมาะสมคู่ควรกันกับ ราชาเหรียญแล้วนะคะ เหมือนกับว่า เขาได้พิสูจน์ตนเองนะคะ มีการก้าวข้ามผ่านปัญหาความขัดแย้งนะคะ ความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องอะไร ความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเห็นไหมคะ เก้าเหรียญมาเต็มเลย เก้าเหรียญเป็นราชินีเหรียญแล้วระหว่างที่แยกกันอยู่นะ เหมือนกับชาริออตคนนี้นะคะ ไม่ได้เคยปลายตาไปมองใครเลย มุ่งแต่การประสบความสำเร็จชีวิต สร้างฐานะสร้างชีวิตแล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวของตัวเองอย่างเดียว เห็นไหมคะ เป็นราชาถ้วยเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปให้กำลังใจคนในครอบครัวนะคะ ส่งเงินไปแล้วก็พยายามพัฒนาธุรกิจนะคะ หน้าที่การงานของของเขาจนในที่สุดเติบโตเป็น The Sun นะคะ เป็น The Sun นะคะ เพราะฉะนั้น ราชาเหรียญคนนี้นะคะ รู้สึกแบบประทับใจในความจริงจัง ในความตั้งใจมุ่งมั่นสร้างชีวิตของคนรักของเขาเป็นอย่างมากนะคะ ดูสิ หนึ่งถ้วยเขาตกหลุมรักคนคนเดิมอีกแล้ว <laughs> ตกหลุมรักราชินีเหรียญของเขานะคะ แล้วยิ่งรู้ว่าเธอทำสำเร็จนะคะ เพื่อเขาด้วยก็ยิ่งรักมากขึ้นไปอีก Lovers นะคะ รักแล้วรักอีก รักคนคนเดิมนะคะ ตกหลุมรักคนคนเดิมได้ สามครั้งทีเดียวนะคะ ตรงนี้ <laughs> ถ้าเป็นคุณนะคะ อาจารย์ลองถามดูนะคะ ชาวสองชาวลัคนาราศีพฤษภ คุณจะตกหลุมรักคนคนเดิมได้สักกี่ครั้งในชีวิตของคุณ นะคะ แต่ในตรงนี้ไพ่ที่อาจารย์เปิด สามครั้งเข้าไปแล้วนะคะ ตกหลุมรักกับคนคนเดิมนะคะ รักแล้วรักอีก กลับมางอนง้อ <laughs> ขอให้กลับมาอยู่ด้วยกัน มาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ เห็นไหมคะ พลังของหนึ่งไม้เท้าที่อาจารย์เปิดได้ตั้งแต่แรกก็เปิดมาได้อีกนะคะ อืม รักกันขอกลับมาอยู่เป็นคู่กันเถอะ ในที่สุดนะคะ ราชาเหรียญนะคะ กับ ราชินีเหรียญก็ได้กลับมาอยู่เป็นคู่นะคะ ที่เหมาะสมคู่ควรกันมากๆ พัฒนาความสัมพันธ์เป็นแปดไม้เท้านะคะ มีความมั่นคงมากๆนะคะ พลังงานความรักที่ดึงดูดคุณสองคนเข้าไว้ด้วยกันนะคะ ก็คือ พลังงานของความฝัน นะคะ ฝันอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตถึงแม้ว่าณเวลานั้นที่คุณสองคนพยายามสร้างความฝันร่วมกันมันจะมีปัญหาอะไรบ้างมากมายนะ จนต่างคนต่างต้องแยกออกไปทำความฝันของแต่ละคนให้เป็นจริง โดยเฉพาะฝั่งของราชินีเหรียญหรือว่า Chariot คนนี้นะคะ ก็พยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว จนในที่สุดก็ได้เป็น The Sun นะ มีชื่อเสียงเกียรติยศเงินทองนะคะ จากสิ่งที่เขาได้ฝันไว้และเขามุ่งมั่นทำจนมันเป็นจริงนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่า คือต้องรักตนเองอ่ะ ต้องรักพ่อแม่พี่น้องครอบครัวของตนเองต้องทำเพื่อตนเองให้มากๆนะคะ Self love นะ หลังจากให้ตนเองดีแล้ว ก็จะสามารถเปิดใจมารับความรักนะคะ ของอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างเต็มที่ ได้ไม่ ไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องมาเคลียร์กันอีกนะคะ ตรงนี้เหมือนกับว่าเป็นความดีงามนะคะ ของ ของฟากฟ้า ของสวรรค์ ของจักรวาลนะคะ ที่เปิดโอกาสให้กับชาว เอ่อ Chariot นะคะ กองที่หนึ่งเนี่ย ได้สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวให้เป็นจริงนะคะ ประสบความสำเร็จเป็นพลังของ The Sun แล้วก็เหมาะสมคู่ควรนะคะ มาเป็นราชินีเหรียญของราของราชาเหรียญคนนี้ได้ในที่สุดนะคะ ว้าวเลยนะคะตรงนี้ <laughs> ค่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าพลังงานความรักนะคะ ของชาวราศีพฤษภกับไพ่ของ Romance Angel นะคะ Romance Angel จะบอกอะไรบ้าง ตรงนี้ก็ขอบคุณชาวลัคนาราศีพฤษภมากๆนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์หน่อยแน่นะคะ ถ้าใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่า attraction นะคะ ความดึงดูด ความประทับใจในตัวของกันและกันนะคะ มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะ อืม ยิ่งคุณไปดูแลตนเองนะคะ self love ตัวนี้คุณยิ่งดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ คุณมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะ เหมือนกับมีความเสน่หาต่อกันมากๆ Wedding เห็นไหม กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ แต่งงานกันไม่เลิกลากันไปไหนแล้ว หรือใครที่ แต่งงานกันแล้วแล้วแยกกันอยู่ก็กลับมาอยู่เป็นคู่สามีภรรยาที่มีความสุขกันได้ต่อไปนะคะ ความฝันสร้างเสร็จแล้วนะ ก็กลับมา เสพสุขกับความสำเร็จของคุณได้แล้วนะคะ Release your ex The time อะไรเนี่ย has come to clear your energy นะคะ อันนี้น่าจะเป็นลักษณะของ อดีตอะไรที่มันเคยเจ็บปวดมีปัญหาต่อกันนะคะ เคลียร์มันไปให้หมด แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ารักแล้วก็รักอีกนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ รักเขาแล้วก็รักเขาอีก รักไม่มีวันจบ รักไม่รู้จบ อะไรแบบนี้เลยนะคะ รักอยู่คนคนเดิม รักอยู่คนคนเดียวด้วย นะคะ อ่ะ ขอดูอีกนิดนึงนะคะ สำหรับไพ่ของ Nature Whisper จะบอกอะไรบ้างนะคะ กับชาวลัคนาราศีพฤษภ Six Beauty ค่ะ ว้าว มันมีความสวยงามในเรื่องของความรักของคุณ ถึงแม้ว่ามันจะผ่านความขัดแย้ง ผ่านความไม่เข้าใจนะคะ แต่ในที่สุดมันก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งได้เรียนรู้ว่านะคะ ความสวยงามของความกตัญญูนะคะ ความสวยงามของความรักเป็นอย่างไรนะคะ เขาอาจจะถูกสอนนะ ราชาเหรียญก็อาจจะถูกสอนมาตลอดว่า คือต้องแบบ ทำอะไรอาจจะต้องทำเพื่อเงิน แล้วก็ไม่ได้ช่วยเหลือคนอื่น เขาอาจจะเรียนรู้มาอย่างนี้นะคะ เขาก็เลยไม่เข้าใจตัวคุณนะคะ Chariot คนนี้นะคะ เอิ่ม Shift your energy นะคะ เห็นไหม อันนี้ตรงนะอาจารย์รู้สึก เพราะว่าจากความผิดหวังในความรักนะคะ Tower มันเกิดขึ้น เราก็เลยเอาพลังความเจ็บปวดผิดหวังตรงนี้นะคะ มาสร้างฐานะสร้างตัวให้กับตัวเองนะคะ สำหรับฝั่ง Chariot ตรงนี้นะคะ สู้แบบสุดใจเลยนะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ Catch your breath นะคะ คือคุณเนี่ยรอคอยซึ่งกันและกันนะ เหมือนจริงๆราชาเหรียญก็รู้ดีว่าสักวันหนึ่งเนี่ย Chariot คนนี้หรือว่า ราชินีเหรียญของเขาเนี่ยจะสามารถทำได้สำเร็จในการสร้างชีวิตประสบความสำเร็จนะคะ ได้ทัดเทียมอย่างที่เขาพูด ถึงเขาอาจจะแบบเหมือนพูดอะไรไม่ดีไปนะคะ แต่ว่าเขาก็รู้สึกดีใจนะที่คำพูดของเขาเนี่ยอาจจะเป็นแรงกดดันทำให้แบบยิ่ง fighting ยิ่งสู้แล้วยิ่งประสบความสำเร็จเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เหมือนกับว่าตรงนี้นะคะ เขาก็ยังรักกันรักเสมอนะคะ แต่อาจจะแบบมีการสื่อสารอะไรที่ไม่เข้าใจกันก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้ เอ่อ Chariot ของเรานะคะ มีพลังเต็มที่ในการฮึดสู้กับปัญหาชีวิตจนสำเร็จนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องขอบคุณชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ แล้วขอให้ความรักการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะคะ มัน เอ่อ จัดการได้อย่างรุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ เราขอให้คุณสองคนเนี่ยได้กลับมาอยู่ครองคู่กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อาจารย์หน่อยแน่ก็เป็นกำลังใจให้จริงๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ